สวัสดีจ้ามื้อนี้อยู่กับช่องสาวอักษร พาเลาะอีกแล้ว มากินข้าวให้เบิ่งคือเก่านั่นล่ะจ้ามื้อนี้มื้อนี้ได้ปิ้งปลาทู ปิ้งปลาทูเค็ม แต่ว่าหัวเพิ่นหลุดแล้ว <laughs> ว่าแล้วก็มาแซ่บนำสาวอักษร พาเลาะจ้ามื้อนี้ได้ผักข้างเคียงกะหล่ำ กะหล่ำดอกหัวบักใหญ่ ยอดบักม่วง ผักกะเดา บักเขือ หอมหัวแดง บักหุ่งคือเก่าจ้าแนวมัก เดี๋ยวขออนุญาตบีบบักนาวก่อนเนาะอันนี้เป็นแคบหมู บีบบักนาวใส่อั่นปลาทูเค็มก่อน เพิ่มรสชาติที่นัว เพิ่นว่าแซ่บแซ่บ อืม แซ่บอยู่จ้าอืม จ้ำเอา บักเขือ ว่าบักม่วง บักม่วงแก้วขมิ้น อืม หอม จำเป็นเมียตา คือก็จังกินบักม่วงอะหอมแล้วให้กินบักม่วงได้หยาเพิ่ม กินได้แซ่บ แซ่บหมู ผักกะเดา อืม เอาหลายๆ แล้วก็กินสักคำ อือหือ อาสารอีสานบ้านเฮา น่ากินบ้านๆ สาวสามพาเรามากินแนวเราเล่าสิล่ะ กินแบบดิบๆกินแบบบ้านๆเฮา อืม คนถามเขามาหลายหลายว่า กินได้บ่กินได้บ่ฮู้ ต้องเฮาเอาไปตำก็ยังตำได้เนาะ <laughs> บักหุ่งน้อย ให้มาสิกินบักหุ่งน้อยแต่ว่าบ่มีเลยบักหุ่งใหญ่ อืม อืมหลายครับ มันมักกว่าปลาทูเค็ม กาบเอ้ยหอมหัวแดง ของมัก กินแบบผิวดี เหลื่อมตา จำของนี้มันอ่ะ กินดิบก็แซ่บ มันจะออกหวานหวาน สาวสามพาเรามัก หัวใจ มักไผมักมันนะจ้าเนาะแนวกินเนาะ ห่างคนก็มากินอีกจังหนึ่งห่างคนก็มากินอีกจังหนึ่งแต่ว่าสาวอักษรพาเลาะมากินแบบนี้ คลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวอักษรพาเลาะด้วยจ้าพี่น้องอิ่มแล้วล่ะแมงวันหลายโพด คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะแต่ว่าคลิปนี้สาวอักษรพาเลาะก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า